วันนี้เวลา 17:07 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังค่ายลูกเสือวชิราวุธอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีในพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือในงานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี 2567 ซึ่งสำนักงานลูกเสือแห่งชาติร่วมกับสำนักงานลูกเสือจังหวัด 77 จังหวัดทั่วประเทศและกระทรวงศึกษาธิการจัดขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยและแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงเป็นประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ ในการนี้ผู้แทนพระองค์มอบเหรียญลูกเสือสรรเสริญชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 ประจำปี 2566 แก่บุคลากรทางการลูกเสือที่ประกอบความดีความชอบช่วยชีวิตผู้ตกอยู่ในอันตรายจำนวน 2 คน โดยปีนี้พิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือมีลูกเสือเนตรนารีและบุคลากรทางการลูกเสือจากทั่วประเทศเข้าร่วมกว่า 3,400 คน ทั้งนี้ที่ผ่านมาสำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานหลักสูตรและพระราชทานตราสัญลักษณ์ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือและฝึกอบรมลูกเสือ โดยมีผู้บังคับบัญชาและบุคลากรผ่านการฝึกอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานจำนวน 13,636 คน ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานจำนวน 124,086 คน สถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 3,360 แห่ง สำหรับการดำเนินงานกิจการลูกเสือของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติเพื่อพัฒนาเยาวชนของชาติให้มีคุณภาพยึดมั่นในอุดมการณ์ของลูกเสือมีความรักความศรัทธาในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รู้จักบำเพ็ญประโยชน์เพื่อช่วยเหลือชุมชนและสังคมอันเป็นคุณสมบัติพื้นฐานที่สำคัญในการส่งเสริมให้เยาวชนไทยเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของชาติต่อไปในอนาคต